สวัสดีค่ะ สวัสดีอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้เจอกับครูอาภรณ์เทพทุ่งหลวงอีกแล้วนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นักเรียนนะคะทำแบบทดสอบ หน่วยการเรียนรู้ที่หนึ่ง เรื่องเครื่องมือทางภูมิศาสตร์นะคะ ให้นักเรียนเตรียมปากกา กระดาษให้พร้อมนะคะ เอานักเรียนดูข้อที่หนึ่งเลยนะคะ เอาคิดวิเคราะห์ให้ดีนะคะ เวลาทำนะคะลูก ดูข้อที่หนึ่งค่ะ ข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับแผนที่แสดงลักษณะภูมิประเทศ หนึ่ง เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับเวลา สอง เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่ สาม เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับอุณหภูมิ สี่ เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับจำนวนประชากร เอานักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมคะ เอาดูเฉลยค่ะ เอาข้อนี้คือข้อสองนะคะ เป็นเครื่องมือทางภูมิศาสตร์ที่ให้ข้อมูลเกี่ยวกับพื้นที่นะคะ เพราะแผนที่ภูมิประเทศให้ข้อมูลเกี่ยวกับ ระดับความสูงของพื้นที่ และลักษณะทางกายภาพของพื้นที่นะคะ เอาต่อไปดูข้อสองนะคะ ข้อที่สอง ถ้านักเรียนต้องการทราบลักษณะอากาศของประเทศไทย ควรใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ในข้อใด ข้อที่หนึ่งนะคะ แผนที่ปริมาณฝน ข้อสอง เครื่องวัดความชื้น ข้อที่สาม แผนที่เขตภูมิอากาศ ข้อที่สี่ ภาพจากดาวเทียม อ้าว นักเรียนได้คำตอบแล้วนะคะ ดูเฉลยค่ะ อ่า ข้อนี้คือข้อสามนะคะ แผนที่เขตภูมิอากาศนะคะ เพราะแผนที่เขตภูมิอากาศจะบอกลักษณะของเขตอากาศ ของประเทศไทยนะคะ ในบริเวณพื้นที่ต่างๆนะคะ ต่อไปดูข้อที่สามนะคะ อ้าว ข้อที่สามนะคะ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับขนาดและรูปร่างของประเทศไทยนะคะ ข้อที่หนึ่ง มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสองของภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ข้อที่สอง มีภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและมีชายฝั่งทะเล ข้อที่สาม มีขนาดใหญ่กว่าประเทศเมียนมา ข้อที่สี่ มีความกว้างมากกว่าความยาวนะคะ เอานักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหม ดูเฉลยค่ะ ข้อนี้คือข้อสองนะคะ มีภูมิประเทศที่เป็นภูเขา และมีชายฝั่งทะเลนะคะเพราะประเทศไทยมีภูมิประเทศที่เป็นภูเขา และมีชายฝั่งส่วนข้อสอง สาม และสี่นั้นผิดนะคะเนื่องจากประเทศไทยมีขนาดใหญ่เป็นอันดับสามของภูมิภาคมีขนาดเล็กกว่าเมียนมา และมีความยาวมากกว่าความกว้างนะคะ ต่อไปดูข้อที่สี่ค่ะ ข้อที่สี่นะคะข้อใดเป็นข้อมูลที่ได้จากรูปถ่ายทางอากาศ ข้อที่หนึ่งอุณหภูมิ ข้อที่สองทิศทางลม ข้อที่สามความกดอากาศ ข้อที่สี่เส้นทางคมนาคมนะคะเอานักเรียนดูคำตอบค่ะ อ่าข้อนี้คือข้อที่สี่นะคะเส้นทางคมนาคมค่ะ เพราะข้อมูลที่ได้จากรูปถ่ายทางอากาศต้องเป็นวัตถุที่จับต้องได้ และเป็นรูปธรรมนะคะ ต่อไปข้อที่ห้านะคะ ข้อที่ห้าถ้าต้องการศึกษาการเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ ควรเลือกใช้เครื่องมือในข้อใด กอไก่แผนที่ ขอไข่ลูกโลก อ่าโทษทีค่ะข้อหนึ่งแผนที่ข้อสองลูกโลกนะคะข้อสามภาพภาพจากดาวเทียม ข้อที่สี่รูปถ่ายทางอากาศนะคะเอานักเรียนดูคำตอบค่ะ อ่าข้อนี้คือข้อที่สามนะคะ ภาพจากดาวเทียมนะคะเพราะภาพจากดาวเทียมใช้ศึกษาเพื่อดูความเปลี่ยนแปลงของพื้นที่ในบริเวณกว้างนะคะ ต่อไปดูข้อที่หกค่ะ เอาข้อที่หกนะคะถ้านักเรียนต้องการเดินทางไปท่องเที่ยวจังหวัดน่าน ควรใช้แผนที่ชนิดใด นะคะข้อที่หนึ่งแผนที่ป่าไม้ค่ะ ข้อที่สองแผนที่ท่องเที่ยว ข้อที่สามแผนที่ปริมาณน้ำค่ะข้อที่สี่แผนที่ภูมิประเทศนะคะ ได้คำตอบแล้วดู ดูนะคะดูเฉลยค่ะ ข้อนี้คือแผนที่ท่องเที่ยวนะคะเพราะแผนที่ท่องเที่ยวให้ข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญสำคัญ และเส้นทางสายหลักนะคะ ต่อไปดูข้อที่เจ็ดค่ะ ข้อที่เจ็ดนะคะการใช้แผนที่ ในการเดินทางมีประโยชน์อย่างไร ข้อที่หนึ่งทำให้ไปถึงจุดหมายได้รวดเร็ว ข้อสองทำให้ไปถึงจุดหมายอย่างปลอดภัย ข้อที่สามทำให้ไปถึงจุดหมายโดยไม่หลงทาง ข้อที่สี่ทำให้ไปถึงจุดหมายและได้รับการต้อนรับที่ดีนะคะ อ้าวได้คำตอบแล้วนะ เอาดูเฉลยค่ะ อ่าข้อนี้คือข้อที่สามค่ะ ทำให้ไปถึงจุดหมายโดยไม่หลงทางนะคะ เพราะแผนที่เป็นเครื่องมือที่ใช้ในการนำทางไปยังสถานที่ต่างๆนะคะ ต่อไปดูข้อแปดค่ะ ข้อที่แปดนะคะถ้านักเรียนต้องการทราบจุดที่มีน้ำท่วม ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ ควรใช้เครื่องมือใด นะคะข้อที่หนึ่งภาพจากดาวเทียม ข้อที่สองรูปถ่ายทางอากาศ ข้อที่สามแผนที่กายภาพข้อที่สี่แผนที่รัฐกิจ อ้าว ได้คำตอบแล้วนะคะเอาดูเฉลยค่ะ ข้อนี้คือข้อสองนะคะรูปถ่ายทางอากาศนะคะเพราะเป็นรูปถ่ายจากมุมสูงนะคะให้ข้อมูลในระยะ ไกลได้นะคะต่อไปข้อเก้าค่ะ ข้อที่เก้าข้อใดไม่ใช่องค์ประกอบของแผนที่ ข้อที่หนึ่งทิศ ข้อที่สองสัญลักษณ์ ข้อที่สามอัตราส่วนข้อที่สี่เครื่องหมายนะคะ นักเรียนได้คำตอบแล้วนะครูเฉลยนะคะ ข้อนี้คือ อัตราส่วนนะคะ เพราะองค์ประกอบของแผนที่ได้แก่สี เส้นเครื่องหมายสัญลักษณ์ทิศและมาตราส่วนนะคะ ต่อไปข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบการใช้เครื่องมือทางภูมิศาสตร์ศึกษาลักษณะทางกายภาพมีประโยชน์อย่างไร นะคะมีประโยชน์อย่างไรข้อที่หนึ่ง ทำให้เรียนรู้ภูมิศาสตร์ได้ดียิ่งขึ้น ข้อสองทำให้วางแผนการพัฒนาประเทศได้ ข้อที่สามทำให้ทราบลักษณะทางเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม ข้อที่สี่ทำให้ประชาชนทุกภูมิภาคมีความเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน เอานักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมฮะ ครูเฉลยนะคะ อ่าข้อนี้คือข้อสามค่ะ ทำให้ทราบลักษณะทางเศรษฐกิจ สังคมและวัฒนธรรมนะคะเพราะเนื่องจากเป็นเครื่องมือในการศึกษาข้อมูลพื้นที่ต่างๆของมนุษย์นะคะ อ่าสำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะอ่าแล้วเราก็เจอกันครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ